สวัสดีครับ เพื่อนๆ เคยประสบปัญหาเกี่ยวกับเตาเผาไร้ควันบ่ครับ เกี่ยวกับถังของเฮาที่ว่ามันมีรอยรั่วนะครับ คือเวลาเฮาใส่ไปโดนๆนะครับมันมันสิมีรอยรั่วนะครับ แล้วที่นี่ผมมาแนะนำวิธีการแก้ไขนะครับว่าเฮาสิแก้ไขแบบใดนะครับ เฮาสิอุดแบบใดนะครับผมมาสอนตรงนี้นะครับ พร้อมแล้วก็ไปเบิ่งครับ ครับเพื่อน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 ๆจะสังเกตเห็นว่า หูนะครับหูมันมันรั่วตรงนี้นะครับเนี่ยที่ผมวงเนี่ยครับ นะครับ มันหัวตรงนี้น้อยๆนะครับเนี่ย แล้วที่นี่ให้เพื่อนๆ เปิดปากหูนะครับด้วยด้วยลูกหมูก็ได้นะครับหรือว่าด้วยมีดก็ได้ครับเจาะลงไปนะครับ เจาะเลยนะครับบ่ต้องย่านว่ามันหูใหญ่นะครับ เจาะเลยนะครับ แล้วที่นี่เพื่อนๆก็ ไปตัดเหล็กมานะครับเนี่ย ตัดเหล็กมาแบบนี้นะครับเป็นแผ่นแบบชนิดเดียวกันกับไอ้ถังตัวถังนี่ก็ได้ครับเนี่ย นะครับ เพื่อจะเอามา สอดใส่เข้าไปในนี่นะครับเดี๋ยวผมสิเฮ็ดรูปประกอบนะครับว่า ว่าเฮ็ดรูปประกอบแบบใดนะครับวิธีการสอดใส่แบบใดนะครับ เนี่ยอันนี้ผมมามาชี้แจงเรื่องเกี่ยวกับว่า เข้าไปวัดเบื้องขนาดของหูก่อนว่า มันมีหูขนาดใดนะครับที่ได้อุด อุดหูนี่นะครับ นะครับ อันดับแรกให้เพื่อนๆขีดขนาดนะก่อนนะครับเนี่ย แบบนี้นะครับ เอาสิพับเข้ามานะครับพับพับเข้ามาตรงเส้นนี้นะครับ นะครับ นี่นะครับ จะจะได้รูปแบบนี้นะครับ นะครับ ต่อมาให้เพื่อนๆพับอีกนะครับ เดี๋ยวผมพับอีก พับในส่วนนี้นะครับ ขีดนี้ครับ นะครับนี่ นะครับ นี่ครับ เนี่ย ให้เฮ็ดแบบนี้นะครับรูปรูปทรงแบบนี้นะครับ นี่เห็นบ่ นะครับอันนี้คือใส่ได้ครับนี่ นะครับ แล้วก็ให้เพื่อนๆตอกนะครับ ตอกให้มันแบนๆครับ นะครับ เพื่อนๆพับได้แบบนี้นะครับ ครับ หลังจากนั้นให้เพื่อนๆนำแผ่นโลหะที่ ได้รูปทรงแล้วครับนำไปเสียบลงใน รูที่ว่าเฮาเตรียมชิ้นงานไว้นะครับแล้วก็ใส่ค้อนทุบเบาๆนะครับ ทุบไปเรื่อยๆนะครับให้แผ่นโลหะมันแนบสนิทกับแผ่นถังนะครับ แล้วก็จะได้มีรูปทรงแบบนี้นะครับ แบบนี้นะครับขั้นตอนต่อมานะครับ ให้เพื่อนๆ ใส่มีดนะครับ ปลายมีดแหลมๆเฮาเนี่ย แบะออกนะครับ แบะออกนะครับ นี่นะครับเฮ็ดให้มันแบนราบกับ เนื้อถังเฮานะครับ ก็จะมีลักษณะแบบนี้นะครับใส่ครีมหรือว่าใส่หยังก็ได้ครับ นะครับ หลังจากนั้นก็ เฮาใส่ไม้นะครับรองรับด้านในแล้วก็ทุบไปเลยครับใส่ค้อนตีนะครับ ตีไปเรื่อยๆนะครับตีไป ตีไปว่าให้มัน แบนที่สุดนะครับ เนื้อแผ่นโลหะมันก็สิได้ อุดรอยรั่วของเฮาไปโดยอัตโนมัตินะครับทั้งข้างในข้างนอกนะครับ มันก็สิเป็นเดือยสองอันนะครับ นะครับวิธีนี้ง่ายๆนะครับเฮ็ดกันได้ง่ายๆนะครับ สำหรับ เพื่อนๆเฮาที่ว่าบ่ต้องใส่เครื่องเชื่อมเหล็กนะครับ ข้างในก็เคาะโดยค้อนนะครับเคาะแบบนี้นะครับ เคาะให้มันแบนติดกันนะครับเบิ่งชิ้นงานนะครับมันก็สิมีรูปทรงแบบนี้นะครับ ครับ เป็นจังไดครับ พอเฮ็ดกันได้อยู่นะครับ มันเป็นวิธีแก้ไขแบบง่ายๆนะครับเวลาถังแล้วรั่วบ่ว่าเป็นฝาถังก็ได้ครับหรือว่าก้นถังก็ได้หรือว่า โตถังก็ได้นะครับเพื่อนๆสามารถประยุกต์เอาไปเฮ็ดใส่ได้ครับอันนี้เป็นแนวทางนะครับ ผมหาฝาถังรั่วบ่ได้ผมก็เลย ใส่วิธีเอาตัวถังมานะครับ ให้ให้ใส่แบบเดียวกันนะครับ ให้ใส่งานแบบเดียวกันเฮ็ดแบบเดียวกันนี่แหละครับถ้าของไผรั่วฝาถังก็เฮ็ดแบบเดียวกันเลยครับใส่ได้ผลครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ เอาความรู้ดีๆมาบอกกล่าวกันนะครับแบบนี้นะครับ ก็ คงสิเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับที่เข้ามาชมนะครับเฮาบ่ต้องไปหาสั่งนะครับ เพราะว่ามันก็เปลืองตังเฮาสิ่งเหล่านี้เฮาเฮ็ดได้นะครับผมก็สิได้มาบอกนะครับสำหรับท้ายคลิปนี้ก็ขอกราบสวัสดีนะครับอยู่ดีมีแห้งสุผู้สุคนนะครับ